ทักษะดี มีวินัย ใฝ่การศึกษา พัฒนาความคิด มีจิตคุณธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอแม่เสรียง อำเภอใกล้เคียงและนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวงานเทศกาลออกหว่าของอำเภอแม่เสรียงในค่ำคืนวันนี้ รถขบวนที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ คือขบวนรถแห่เทนเหงของวิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง เพื่อเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมของอำเภอแม่เสรียง และส่งเสริมสนับสนุนมรดกทางวัฒนธรรมด้านประเพณีอันดีงาม เพื่อสืบทอดมาช้านาน จนเป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอแม่เสรียง และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของอำเภอแม่เสรียง และจังหวัดแม่ฮ่องสอน
วิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่เจ็ด บ้านหนองผักหนาม ตำบลแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายศรียนต์สาริกานนท์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และนายทรงวุฒิ อุดวงศ์ รองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง ได้มีการจัดการเรียนการสอน คือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอนมีดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาช่างยนต์ สอง สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และ สี่ สาขาวิชาการบัญชี
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาววิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียงคือ วิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง ได้รับรางวัลยกย่องและเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ผู้บริหาร ครู อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียงว่า เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มาตรฐาน และเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอแม่เสรียงอีกด้วย
ขบวนรถแห่ของวิทยาลัยการอาชีพแม่สะเรียงในปีนี้มาในกรอบความคิดต้นโคมสองทาง โดยมีการจัดตกแต่งรถแห่ด้วยโคมไฟหูกระต่าย โคมไฟสิบหกเหลี่ยม โดยจัดวางรายล้อมรอบต้นโคมที่มีลักษณะคล้ายกับต้นไม้ โดยโคมไฟแต่ละดวงได้ส่องสว่างแสงไปยังรอบทิศทาง ซึ่งเปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านส่งต่อความรู้ให้แก่ลูกศิษย์
ในส่วนของประวัติและความเป็นมาของเทศกาลออกหว่า ออกหว่า หมายถึงการออกจากฤดูฝน เป็นงานประเพณีออกพรรษาตามความเชื่อของชาวอำเภอแม่เสรียง โดยงานประเพณีออกหว่า ชาวอำเภอแม่เสรียงที่อยู่ต่างถิ่นจะเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อร่วมทำบุญและร่วมงานประเพณีออกหว่ากับครอบครัว กิจกรรมของงานประเพณีออกหว่า จะมีการจัดทำซุ้มราชวัตรเพื่อรับเสด็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวอำเภอแม่เสรียงเชื่อว่าในวันออกพรรษา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันนี้เอง ที่พุทธศาสนิกชนจะตกแต่งหน้าบ้านของตนเองเป็นซุ้มราชวัตรประดับประดาด้วยโคมไฟ โคมหูกระต่าย ตกแต่งดอกไม้ ต้นกล้วย ต้นอ้อย ช่อตุง ประทีปโคมไฟ ซุ้มประตูบ้านเป็นรูปปราสาทอย่างสวยงาม เปรียบเสมือนการต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การทำบุญตักบาตรเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาวอำเภอแม่เสรียง ซึ่งเป็นการตักบาตรที่เช้าที่สุดในประเทศไทย โดยจะมีการตักบาตรพระสงฆ์ที่หน้าบ้านของตนเอง ในตอนเช้าตรู่ตลอดทั้งสามวัน การตักบาตรอาหารสดในวันแรก เนื่องจากชาวอำเภอแม่เสรียงเชื่อว่า การตักบาตรที่หน้าบ้านของตนเองจะเป็นสิริมงคลต่อบ้านและคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแห่เทียนเหงในวันแรมหนึ่งถึงสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยประเพณีแห่การแห่เทียนเหงที่จัดขึ้น เพื่อเป็นการถวายพุทธบูชา แห่เทียนเหง ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ยังแสดงออกให้เห็นถึงการอนุรักษ์ สืบสาน ประเพณี ศิลปะ และวัฒนธรรมพื้นบ้าน ภายในขบวนก็จะจัดสิ่งของและเครื่องไทยธรรม มีเทียนจำนวน หนึ่งพัน เล่ม โคมหูกระต่าย โคมกระบอก ตุง และตุงจ่อง กรวยดอกไม้ อย่างละ หนึ่งพัน ในวันคืนแห่เทียนเหง จะมีขบวนสตรีที่แต่งกายแบบหญิงไทยใหญ่ นำเครื่องไทยธรรมดังกล่าว ร่วมขบวน และในวันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ต้นโคมหูกระต่ายที่ทำเป็นชั้นๆ เหมือนฉัตรหรือรูปพีระมิดจำนวนหนึ่งต้น และต้นเกี้ยที่นำเอาไม้สนสามใบมาจับเป็นชิ้นเล็กๆ ยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร แล้วนำมามัดรวมกันเป็นต้นเกี้ยเพื่อจุดบูชาพระพุทธเจ้าหลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งงานประเพณีออกหว่าของอำเภอแม่เสรียง เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีแห่งเดียวในโลก พวกเราชาววิทยาลัยการอาชีพแม่เสรียง ขอปฏิญาณตนว่าจะร่วมสืบสาน รักษา และอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอำเภอแม่เสรียง และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป